สิ่งหนึ่งนะคะที่ผู้อาสานำเที่ยวนะคะจะต้องทราบก็คือในเรื่องของการบริการบนโต๊ะอาหารนะคะเพราะว่าในกระบวนการของการนำเที่ยวนะคะสิ่งหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลยก็คือในเรื่องของการบริการอาหารและเครื่องดื่มคราวนี้การบริการอาหารและเครื่องดื่มนั้นก็จะมีทั้งการบริการที่อยู่บนโต๊ะอาหารแล้วก็การบริการบนรถนะคะคราวนี้การบริการบนโต๊ะอาหารก็มีหลายรูปแบบนะคะอาจจะเป็นแบบที่ มีจัดเป็นเซตกับข้าวมาวางไว้ให้แล้วก็มี ทานข้าวร่วมกันเนาะก็คือ ใช้กับข้าวร่วมกันเนาะอันนี้ก็คือการจัดเป็นเซตอาจจะมีเป็นไทยเซตหรือว่าเป็นเซตตะวันตกก็ได้การบริการแบบตะวันตกตรงนี้เราจะเห็นว่าอุปกรณ์ก็จะมีหลายนะคะหลาย ชิ้น เยอะมากนะคะคราวนี้ในความเยอะของอุปกรณ์ตรงนี้เราต้องมาเรียนรู้กันก่อนว่ามันมีอุปกรณ์แบ่งเป็นกี่ชนิดแต่ละชนิดคืออะไรนะคะ ในที่นี้เราแบ่งอุปกรณ์ออกเป็นทั้งหมด3กลุ่มด้วยกันนะคะแบ่งอุปกรณ์เป็น3กลุ่มกลุ่มแรกนั่นก็คือ silverware Silverware ก็คืออุปกรณ์จำพวกกลุ่มของมีดช้อนส้อม นะคะอันนี้เราเรียกว่า silverware ตรงนี้นะคะอันนี้คือ silverware กลุ่มที่2นั่นก็คือเครื่องแก้วนะคะเราเรียกว่า glassware เนาะกลุ่มที่3นะคะเครื่องกระเบื้องต่างๆเหล่านี้นะ chinaware เนาะ ในที่นี้ที่ให้ดูก็คือจะมีลักษณะของมีจานหลักนะคะมีจานขนมปังมีกระปุกเกลือพริกไทย อันนี้ เรามารู้ก่อนว่าแต่ละตัวเป็นยังไง มีดนะคะมีดและส้อม มีดและส้อมตรงนี้เนี่ยเป็นอุปกรณ์หลักในการทานอาหารแบบตะวันตก ช้อนจะไม่ใช่อุปกรณ์หลักเลยนะคะเพราะฉะนั้นการใช้มีดใช้ให้ถูกต้องอย่างไรนะคะในการใช้มีดส้อมนะคะ ผู้ที่รับประทานเนาะจะต้องรับประทานจากด้านนอกเข้าข้างในอุปกรณ์ที่อยู่นอกสุดอันนี้คือสำหรับอาหารจานแรกนะคะก็คือจะต้องทานจากข้างนอกเข้าข้างในแล้วก็อุปกรณ์จะหายไปทีละคู่นะคะหายไปทีละคู่จนกระทั่งอุปกรณ์ ทั้งหมดหายไปอันนี้ก็คือมีดส้อมนะคะ เราอาจจะไม่ต้องลงละเอียดมากว่าอุปกรณ์ตัวไหนนะคะเขาเรียกว่าอะไรเพียงแต่ว่านะตอนนี้เนี่ยเราให้รู้ว่าอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการรับประทานก็คือทานจากข้างนอก ค่อยๆทานจากข้างนอกเข้าข้างในไปทีละจาน นะคะ อุปกรณ์ที่อยู่ด้านบนนะคะตรงนี้ก็คืออุปกรณ์ของหวาน นะคะอุปกรณ์ของหวาน คราวนี้แก้วส่วนแก้วหรือ glassware ตัวนี้ใบแรกเลยเป็นใบที่ขาดไม่ได้นะคะตรงนี้ก็คือ แก้วน้ำเราเรียกว่า water goblet นะคะอันนี้แก้วน้ำต้องมีเสมอ แก้วใบใหญ่ที่สุดตรงนี้นะคะใบนี้เราเรียกว่าแก้วไวน์แดงนะคะแก้วไวน์แดงตัวนี้เนี่ยเอาไว้ทานกับเนื้อนะคะไม่ว่าจะเป็นเนื้อวัวเนื้อแกะเนื้อหมูนะคะเนื้อไก่อันนี้ก็คือใช้ไวน์แดงเนาะแก้วถัดมาแก้วในตัวนี้นะคะแก้วตัวนี้ อันนี้เราเรียกว่าแก้วไวน์ขาว นะคะแก้วไวน์ขาวใช้ทานกับปลาแล้วก็อาหารทะเล ส่วนแก้วตัวนี้นะคะแก้วตัวนี้เราเรียกว่าแก้วแชมเปญนะคะก็จะเอาไว้ ใส่เครื่องดื่มแชมเปญนะคะเป็นเครื่องดื่มที่เรียกน้ำย่อยเนาะ ส่วน เครื่องกระเบื้องนะคะที่เราเห็นตรงนี้ก็คือเป็นจานหลักจานเมนนะคะ จานหลักจานเมนตรงนี้เนี่ยจะมี วางไว้ให้นะคะเสมอ หรือว่าบางครั้งเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีแต่ผ้าเนปคินได้ไหมได้นะคะก็คือไม่มีจานก็คือเอาผ้าเนปคินวางไว้กับพื้นโต๊ะเลยก็ได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่ามีจานแล้วก็มีผ้าเนปคินวางอยู่ข้างบนตรงนี้เราเรียกว่าการบริการแบบโชว์เพจโชว์จานนะคะเมื่ออาหารจะถูกนำมาเสิร์ฟจานนี้จะถูกยกออก นะคะจานนี้จะถูกยกออกผ้าเนปคินจะถูกปูไว้หรือว่าวางบริการบนตักให้กับผู้ที่จะรับประทานนะคะเพราะฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นผู้นำเที่ยวเราจะต้องทราบว่าอุปกรณ์ใช้อุปกรณ์อย่างไรเนาะอะไรทานกับสิ่งไหนนะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะสิ่งที่เราจะต้องรู้ก็คือเราจะต้องคอยนะคะในเรื่องของการเสิร์ฟการบริการในกรณีที่ มันมีความล่าช้าเราต้องเข้าไปช่วยนะคะทำให้การบริการนั้นรวดเร็วมากยิ่งขึ้นในการเข้าเสิร์ฟหรือการบริการนะคะตรงนี้เนี่ยเราจะเข้าเสิร์ฟทางขวามือของผู้รับบริการหรือของแขกของเรานะคะโดยที่อาจจะใช้ในการเสิร์ฟโดยใช้ถาดก็ได้ถาดเสิร์ฟก็ได้หรือว่าจะไม่ใช้ถาดเสิร์ฟก็คือถือจานอาหารนั้นๆมาเลยนะคะในลักษณะของเครื่องดื่มนะคะถ้าเป็นแก้วน้ำนะคะเราจะใช้เหยือกน้ำมาเติมนะคะเติมน้ำด้วยเหยือกปริมาณน้ำที่เติมจะอยู่ห่างจากปากแก้วประมาณ1นิ้วครึ่งนะคะ1นิ้วครึ่งจากปากแก้วตรงนี้เราจะต้อง รินให้ห่างไว้เราจะไม่นิยมนะคะไม่นิยมยกแก้วออกมาแล้วก็มารินเติมนะคะในการเติมน้ำเราจะใช้เหยือกนะคะเบี่ยงตัวเราของพนักงานหรือผู้ที่ให้บริการน้ำเนี่ย เอาตัวเข้ามาแล้วก็ยกเหยือกน้ำเสิร์ฟไป เครื่องดื่มก็เช่นเดียวกันนะคะแต่เมื่อไหร่ก็ตามนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่ ผู้รับประทานอาหารนะคะเขา ทำท่าปิดปากแก้วกับเครื่องดื่มที่กำลังนำมาเสิร์ฟให้รู้ไว้เสมอว่า เขาไม่รับเครื่องดื่มชนิดนั้นอย่างเช่นเขาปิดปากแก้วหรือสัมผัสปากแก้วเครื่องดื่ม ไวน์ขาวตรงนี้แสดงว่าเขาไม่ต้องการที่จะดื่มเครื่องดื่ม ประเภทไวน์ขาวนะคะหรือว่าพอหยุดแค่นี้ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของการรับประทานอาหารนะคะหรือการทานอาหารโดยที่ รูปแบบของการบริการ อันนี้ขึ้นอยู่กับว่า จะมีพนักงานมาให้บริการหรือไม่ถ้าไม่มีพนักงานให้บริการผู้ที่เป็น มัคคุเทศก์หรือผู้อาสานำเที่ยวตรงนี้ต้องรับหน้าที่นี้แทนนะคะหรือว่าการบริการไม่ทันเราก็ต้องรีบเข้าชาร์จเข้าให้บริการเพื่อที่ให้ทันท่วงทีนะคะไม่ให้ลูกค้าเกิดความ ว่าทำไมฉันยังไม่ได้ทำไมฉันรออาหารนานนะคะความหิวของคนเนี่ยทำให้เกิดการโมโหแล้วก็เกิดกรณีพิพาทขึ้นได้นะคะเพราะฉะนั้นเราหลีกเลี่ยงการเกิดข้อโต้เถียงโต้แย้งนะคะก็ต้องรีบมาบริการให้ทันท่วงทีนะคะอันนี้ก็คือเป็นหน้าตาเป็นรูปแบบของการบริการบนโต๊ะอาหารถ้าเกิดว่าเป็นอาหารไทยนะคะลักษณะของอาหารไทยก็คือแต่ละคนจะมีจานข้าวเนาะจะมีจานข้าวของใครของมันกับข้าวจะอยู่ตรงกลางนะคะกับข้าวจะอยู่ตรงกลางจะทานข้าวกับข้าวร่วมกันโดยที่จะมีช้อนกลางนะคะโดยที่จะมีช้อนกลางถ้าเกิดในสถานการณ์และตอนนี้สถานการณ์ แพร่ระบาดเขาก็จะหลีกเลี่ยงเนาะหลีกเลี่ยงการทานอาหารร่วมกันก็คืออาจจะจัดเป็นชุดแยกของใครของมันนะก็เพื่อ สุขลักษณะในการรับประทานอาหารนะคะที่ถูกต้องก็จะมีการแบ่งแยกแบบนี้การรับประทานอาหารแบบ เซตเมนูตรงนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นมื้อกลางวันหรือมื้อเย็นนะคะจะไม่เน้นไม่ ก็คือจะไม่จัดในมื้อเช้าเด็ดขาดนะคะก็คือเป็นมื้อกลางวันหรือมื้อเย็นเท่านั้นซึ่งมื้อกลางวันก็คือรายการอาหารก็อาจจะมาแค่ประมาณ 3-4 จานเท่านั้นแต่ถ้าเกิดมื้ออาหารเย็นก็คือสามารถที่จะ มีได้ประมาณ 6 จานนะคะ6 จานก็ขึ้นอยู่กับเจ้าภาพหรือผู้ที่จัดรายการอาหารให้ค่ะ ซึ่งตัวต่อไปนะคะนอกจากเรารับประทานอาหารบนโต๊ะอาหารแล้วนะคะก็ พนักงานที่บริการอาหารก็อาจจะต้องมีการให้บริการอาหารบนรถด้วยนะคะบนรถบัสตัวนี้เราสามารถที่จะให้บริการในเรื่องของน้ำดื่มในเรื่องของอาหารกล่องอาหารว่างอันนี้ก็คือเป็นช่วงที่เราต้องให้บริการเขานะคะเป็นสิ่งที่ต้องปฏิบัติคราวนี้ลักษณะของการที่เราจะต้องให้บริการบนรถบัสที่ไม่ได้อยู่บนโต๊ะอาหารนะคะไม่ได้อยู่ในห้องอาหารก็คือเป็นพื้นที่จำกัดตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะ ดำเนินการอย่างไรนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าถ้าเกิดว่าต้องให้บริการบนรถเนี่ยหรือพื้นที่จำกัดนะคะเราสามารถให้บริการได้อย่างไรค่ะ